บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานในระดับชุมชน ซึ่งเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ปตท.จึงได้จัดอบรมหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชน หรือพบช.รุ่นที่ 8 ซึ่งเป็นหลักสูตรที่จัดต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องด้านพลังงาน สนับสนุนให้ผู้เข้าอบรมนำองค์ความรู้ไปพัฒนาโครงการพลังงานชุมชน ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้ผู้เข้าอบรมเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการจัดการพลังงาน ด้านเกษตรอัจฉริยะ เกิดการเชื่อมโยงเครือข่าย และถ่ายทอดความรู้ในระดับชุมชนได้ และเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา ก็ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรการอบรมหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชน ให้แก่ผู้เข้าอบรมรวม 12 กลุ่ม จำนวน 58 คน ซึ่งจะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ต่อไป